ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สล็อตเผยถึงแนวทางการเล่นเกมรับของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ อาร์เนอร์สล็อตเทรนเนอร์คนใหม่ลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดเผยว่าพลพรรคหงส์แดงต้องช่วยกันเล่นเกมรับทั้งทีมไม่ใช่แค่หน้าที่ของบรรดาผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเฮดโค้ชชาวดัตช์วัย สี่สิบห้า ปีกล่าวว่าการป้องกันที่เราทำมันต้องใช้ผู้เล่นทั้ง สิบเอ็ด คน เราไม่ได้มอบหน้าที่นี้กับผู้เล่นคนใดคนหนึ่งหรือตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเราจำเป็นต้องช่วยพวกนักเตะแนวรับเช่นเดียวกับคนอื่นรวมถึงพื้นที่ทั่วสนามด้วย ไม่ใช่แค่เฟอร์กิล ฟานไดค์และอีบูโกนาเต้หรือเจเรลควอนซาเท่านั้นที่ต้องเล่นเกมรับทั้งทีมต้องช่วยกันเล่นถ้าเราตั้งรับพร้อมกันทั้ง สิบเอ็ด คนมันจะช่วยรันกราเฟนแบกหรือใครก็ตามที่เล่นในพื้นที่ป้องกันให้เล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นฤดูกาลที่แล้วแม็กก้าเล่นตรงนั้นเยอะมากและผมคิดว่าเขามีคุณสมบัติบางอย่างที่ไรอันก็มีเช่นกันถ้าคุณมองผู้เล่นทั้งสองคนสิ่งแรกที่คุณนึกถึงคือการพยายามแย่งเอาบอลกลับมาและการครอบครองบอลนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราในฐานะทีมต้องทำให้แน่ใจว่าใครก็ตามที่เล่นในตำแหน่งนั้นจะไม่โดดเดี่ยวหรือโดนโจมตีมากจนเกินไป แกรี่เนวิลกูรูคนดังเชื่อว่าอาร์เนอร์สล็อตเทรนเนอร์ของลิเวอร์พูลแสดงความเฉียบขาดและดุดันออกมาระหว่างเกมเปิดตัวนัดแรกของพรีเมียร์ลีกหงส์แดงบุกชนะอิปสวิชทาวน์สองต่อศูนย์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยสล็อตไม่พอใจฟอร์มการเล่นของลูกทีมในครึ่งแรกเจเรลคอนซาโดนถอดออกจากทีมช่วงพักครึ่งซึ่งเห็นได้ชัดว่าเขาค่อนข้างผิดหวังระหว่างดูเพื่อนในครึ่งหลังเนวิลกล่าวว่าอาร์เนอร์สล็อตค่อนข้างโหดกับควอนซาการเปลี่ยนใครบางคนออกตอนพักครึ่งคือเรื่องใหญ่และผมไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องเบาๆจากผู้จัดการทีม แล้วหลังจากจบเกมเขาก็พูดตรงไปตรงมาในระหว่างที่ตอบคำถามมันไม่มีการละล้าละลังอะไรผมคิดว่านี่คือองค์ประกอบที่ทำให้เขาค่อนข้างเฉียบขาดและดุดันและบ่งบอกว่าเขากำลังตอบสนองต่อเกมและสิ่งที่เกิดขึ้นรู้สึกว่าพวกเขาจำเป็นต้องเอาชนะการปะทะผมคิดว่านี่คือภัยคุกคามหลักเบื้องหลังการตัดสินใจของเขาแล้วมันก็ได้ผลคุณต้องบอกว่าในครึ่งหลังลิเวอร์พูลดีขึ้นเยอะเลยนี่คือชัยชนะที่สวยของพวกเขา โซโบยอมรับนายใหญ่คนใหม่สร้างความแตกต่างในแดนกลางให้ลิเวอร์พูลโดมินิกโซโบสไลกองกลางหน้าหล่อของลิเวอร์พูลออกมายอมรับว่าอาร์เนอร์สล็อตได้สร้างความแตกต่างในแดนกลางซึ่งทำให้ทีมมีสไตล์การเล่นที่ต่างไปจากในยุคของเจอร์เกนคล็อปหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกที่เอาชนะอิปสวิชทาวน์ได้เมื่อวันก่อนโดยเขาได้อธิบายว่าเราเล่นแตกต่างออกไปเล็กน้อยเพราะก่อนหน้านี้เราเล่นด้วยผู้เล่นหมายเลขหก หนึ่งคนและหมายเลขแปด สองคนโดยผู้เล่นหมายเลขแปดคนหนึ่งจะถอยลงมาเล่นในตำแหน่งหมายเลขหกตอนนี้เราเล่นด้วยผู้เล่นหมายเลขแปดคนหนึ่งหมายเลขหกคนหนึ่งและหมายเลขสิบคนหนึ่งและผมเล่นในตำแหน่งหมายเลขสิบแต่บางครั้งผมก็ยังถอยลงมาได้บางครั้งผมก็ยังเล่นตำแหน่งเดิมได้มันแตกต่างออกไปผมคิดว่าผมต้องทำงานหนักขึ้นในการพาบอลไปเล่นเกมรุกแต่ถึงไม่มีลูกบอลผมก็ต้องทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการอยู่ดีเหมือนกับฤดูกาลที่แล้วกองกลางหน้าหล่อกล่าว อี เอส พี เอ็น เอฟ ซี รายงานว่าดาร์วิน นูนเญซรู้สึกผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่าในเกมแรกที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะอิปสวิชทาวน์ด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ในวันเสาร์ที่ผ่านมา ความผิดหวังแรกของนูนเญซก็คือเขาไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงสำหรับเกมนี้ ส่วนความผิดหวังที่สอง เขาไม่ได้รับโอกาสลงสนามแม้แต่นาทีเดียว และยังคงเป็นตัวเลือกรองจากโคดี้กัคโปที่เล่นในตำแหน่งปีกซ้ายอีกด้วย มีรายงานระบุว่านูนเญซนั้นไม่พอใจกับการที่เขาถูกปฏิบัติจากอาร์เนอร์เฮดโค้ชคนใหม่ของหงแดง และเขาเชื่อว่าด้วยสภาพร่างกายของเขาในเวลานี้นั้น จะสามารถเป็นตัวจริงได้เลย ซึ่งสตีฟนิโคเองก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าไม่ใช่สัญญาณที่ดีแน่นอนสำหรับฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของดิโก้โชต้าต่อเขา โชต้าลงสนามและสามารถยิงประตูได้ และแน่นอนนั่นจะทำให้สถานการณ์ในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงของนูนเญซยากมากยิ่งขึ้น ถ้าโชต้ายิงประตูได้เรื่อยๆ และนูนเญซไม่ได้ลงสนาม มันเริ่มรู้สึกเหมือนว่าเขาไม่พอใจกับการนั่งอยู่บนม้านั่งสำรอง มันเหมือนกับเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วที่เขาแทบจะหายไปจากทีมเลย และกลิ่นมันก็คล้ายๆกันนิดหน่อย สิ่งที่นูนเญซทำได้ตอนนี้ก็คือเขาต้องอดทนรอกับจังหวะและโอกาสที่จะมาถึงและทำการฝึกซ้อมตามปกติ และสร้างความประทับใจให้กับอาร์เนอร์ในการฝึกซ้อม แสดงทัศนคติที่ดีออกมา และที่สำคัญอย่างงอแง ก้มหน้าก้มตาทำงานหนักต่อไป เชื่อว่าเดี๋ยวโอกาสจะมาถึงในไม่ช้าก็เร็วอยู่แล้ว เจมส์เพียสจากเดลติกรายงานว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาในเกมกับอิปสวิชทาวน์นั้น แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันลงเล่นเป็นนัดที่ ห้าร้อย ในอาชีพการค้าแข้งของเขา สองร้อยเก้าสิบแปด เกมกับลิเวอร์พูล หนึ่งร้อยสิบห้า เกมกับฮัลล์ซิตี้ สี่สิบสี่ เกมกับดันดียูไนเต็ด สี่สิบสาม เกมกับควีนส์พาร์ค ทั้งนี้โรเบิร์ตสันมีส่วนร่วม หนึ่งร้อยเจ็ด ประตูในอาชีพของเขา ยิง ยี่สิบสาม และแอสซิสต์ แปดสิบสี่ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ ดรเอียน เกรแฮม อดีตผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของสโมสรลิเวอร์พูลได้เขียนเอาไว้ในหนังสือ How to Win the Premier League ในช่วงที่เขาทำงานอยู่ที่นั่น เขายกให้การเซ็นสัญญากับโรเบิร์ตสันเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดตลอดกาลของสโมสรเลยทีเดียว โดยดรเกรแฮมอธิบายได้น่าสนใจว่าการคว้าตัวโรเบิร์ตสันนั้น ถือว่าเป็นโชคชะตาที่น่าเหลือเชื่ออย่างมาก เนื่องจากว่าเป้าหมายแรกของพวกเขาทีมซื้อขายในตอนนั้นก็คือเอเมอร์สัน พาลมิเอรีของโรม่าในตอนนั้น แต่เขาดันได้รับบาดเจ็บหนักเอ็นไขว้หน้าขาดจึงเป็นเหตุที่ทำให้สโมสรต้องมองหาเป้าหมายอื่น เราต้องมองหาเป้าหมายอื่นและมีการเสนอชื่อมามากมาย แต่โรเบิร์ตสันมีการพูดถึงมากที่สุด และจากที่ผมได้ยินมาโรเบิร์ตสันเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ถูกพูดถึงว่ามีเกมรับที่แย่ที่สุดคนหนึ่ง แต่ตัวเลขสถิติของเขาก็บอกว่าเขาเป็นฟูลแบ็กตัวรุกที่ยอดเยี่ยม แต่เราไม่มั่นใจในความสามารถในการรับของเขา แต่หลังจากเราเซ็นสัญญากับเขาได้ไม่นาน เขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาคือแบ็กซ้ายระดับโลกในเวลาเพียงไม่นาน ภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อป สรุปข่าวตลาดซื้อขายนักเตะจากสื่อดังในรอบวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไบรตันเปิดตัวจอร์จิโน รุตเทอร์กองหน้าจากลีดส์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์อย่างเป็นทางการ Official เลสเตอร์ซิตี้เปิดตัวโอลิเวอร์สคิปกองกลางจากท็อตแนมฮอสเปอร์มาร่วมทีมอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์บวกโบนัส ห้า ล้านปอนด์ Official เชลซีบรรลุข้อตกลงคว้าตัวชาวเฟลิกจากแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีมแล้วพร้อมเซ็นสัญญายาวถึงปี สองพันสามสิบ ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพยายามเจรจากับปารีสแซงต์แชร์กแมงในการคว้าตัวมาเนลโอกาเต้มาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ อาร์เซนอลใกล้บรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับโจนกาเซียในทวารของเอสปันยอนแล้วซึ่งเขาจะย้ายมาเป็นมือสองหากอารอนแรมสเดลย้ายออกจากทีมไปข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ฟูแลมบรรลุข้อตกลงคว้าตัวซานเดอร์เบิร์กกองกลางจากเบอร์ลี่มาร่วมทีมแล้วด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์บวกโบนัส ห้า ล้านปอนด์ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ แมนเชสเตอร์ซิตี้ติดต่อไปยังตัวแทนของอิลคายกุนโดกันในการสอบถามความเป็นไปได้ในการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งโดยบาร์เซโลนาเองก็พร้อมปล่อยตัวซัมเมอร์นี้ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ประธานสโมสรเรอัลโซเซดาดยืนยันว่าพวกเขากำลังเจรจากับอาร์เซนอลในดีลของมิเกลเมริโนโดยพร้อมจะตอบตกลงหากได้ข้อเสนอที่คิดว่าเหมาะสมข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ ไบรตันบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับเฟอร์ดี้คาดิโอกลูกองหลังของเฟเนบาเช่แล้วเหลือเพียงเจรจาค่าตัวกับต้นสังกัดให้ได้เท่านั้นข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นอตติงแฮมฟอเรสต์ยื่นข้อเสนอ ยี่สิบห้า ล้านยูโรให้กับเฟเยนูร์ดพิจารณาแลกกับการปล่อยตัวซานติโก คิมิเนสข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน่พานาติไนกอสมีแผนจะปิดดีลคว้าตัวฟาคุนโดเปริสตีจากแมนเต็ดภายในสัปดาห์นี้ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน่อัลอาลีกำลังพยายามจะเจรจากับเบรนท์ฟอร์ดในการเซ็นสัญญากับอีวานโทนี่ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน่เอนโซ มาเรสกายืนยันว่าคานี่ชุกวูเมกาจำเป็นต้องย้ายออกจากเชลซีเพื่อหาโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน่วูฟแฮมตันกำลังเจรจากับอาร์เซนอลในการขอซื้อตัวอารอนแรมสเดลไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดข่าวจากเดวิดออสติน อาร์เซนอลยืนยันว่าต้องการค่าตัวของเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียที่ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านยูโรท่ามกลางความสนใจจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ข่าวจากเดวิดออสตินเชลซีกำลังให้ความสนใจในตัวเฟเดริโกเคียซ่าแต่จำเป็นต้องปล่อยตัวราฮิมสเตอร์ลิงให้ได้ก่อนข่าวจากเจโลกาดิมาเซโอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมจะเก็บสกอตแม็กโทมเนไว้ใช้งานหากไม่ได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมข่าวจากดาเมเชตไบรตันเปิดเจรจากับเซลติกในการขอซื้อตัวแมตต์โอเลลี่แล้วข่าวจากลีออโทมัสนิวคาสเซิลกำลังให้ความสนใจในตัวเฟรานตอเรสตัวรุกของบาร์เซโลนาข่าวจากอัลเฟโดเปดูล่า จอร์จี้มามาดัสวิลลี่นายทวารของวาเลนเซียพร้อมจะรับฟังข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดท่ามกลางความสนใจจากลิเวอร์พูลข่าวจากไซมอนมูล็อกเบรนท์ฟอร์ดต้องการค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์แลกกับการปล่อยตัวอีวานโทนี่ท่ามกลางความสนใจจากอัลอาลีข่าวจากเดอะไทม์ ข้อเสนอของเชลซีในการขอซื้อเชลฟลิกจากแอตเลติโกมาดริดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านยูโรบวกโบนัส สิบ ล้านยูโรข่าวจากเดียโรอาร์สเวสต์แฮมยื่นข้อเสนอขอยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาด ยี่สิบ ล้านยูโรให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงพิจารณาแลกกับการปล่อยตัวคาร์ลอสโซแลข่าวจากฟุตแมกาโต ลาลิกาสเปน ดีลคอนเนอร์กาลาเกอร์กับแอตเลติโกมาดริดยังคงไม่เปลี่ยนแปลงที่ค่าตัว สี่สิบสอง ล้านยูโรพร้อมสัญญายาว ห้า ปี ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนแล้วโซเซดาดคอนเฟิร์มว่ามาร์ติน ซูบิเมนดี้จะไม่ย้ายออกจากทีมซัมเมอร์นี้ ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนแล้วเบติสต้องการจะเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โรเก้กองหน้าชาวบราซิลของบาร์เซโลนามาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน อนาคตของซามูโอโมโลเดียนยังคงไม่แน่นอนเพราะเจ้าตัวยังไม่ลงทะเบียนกับแอตเลติโกมาดริดในฤดูกาลนี้ท่ามกลางความสนใจจากหลายสโมสร ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน เกาโชซิราอิตาลียูเวนตุสบรรลุข้อตกลงคว้าตัวปีแอร์คาลูลูกองหลังของเอซีมิลานมาร่วมทีมแล้วด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดที่ สิบสี่ ล้านปอนด์บวกโบนัส สาม ล้านยูโร ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนนาโปลีกำลังพยายามอย่างหนักในการเจรจากับไบรตันในการคว้าตัวบิลลี่กิลมอร์มาร่วมทีมให้ได้ ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนเอซีมิลานไฟเขียวให้ดิวอโอริกี้ย้ายทีมได้ทันทีซัมเมอร์นี้โดยรับความสนใจจากตะวันออกกลางและสหรัฐอเมริกา ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนดานิเอเล่ ลูกานี่กำลังเดินทางไปตรวจร่างกายกับอาแจ็คหลังบรรลุข้อตกลงย้ายจากยูเวนตุสด้วยสัญญายืมตัว ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ